สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเซลล์กอล์ฟนะครับ วันนี้เซลล์กอล์ฟจะพามาชมเจ้า KLX230 Standard คันนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว KLX230 Standard นะครับ ที่ทำการเปลี่ยนโฉมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับราคาเงินสดจะอยู่ที่ 139,300 บาทนะครับ ตัวนี้ก็สามารถดาวน์ได้ผ่อนได้นะครับ ผ่อนสูงสุดเลย 60 งวดนะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วนะครับ มี ชุดไฟหน้าใหม่นะครับชุดสติกเกอร์ติดทั้งคันนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนยางด้วยนะครับ เปลี่ยนยางเพิ่มสี ดุมสีล้อนะครับ รายละเอียดคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้เป็นท่อเดิมนะครับ พร้อมกับยางนะครับ ตัวนี้เป็นยางลายใหม่นะครับ เป็นยาง ลายดูโลนะครับ รายละเอียดของคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวเคลือบด้านพิเศษเลยนะครับถ้าสังเกตนะครับ เพื่อ จะเป็นออกผิวด้านๆนะครับ ช่วยป้องกันนะครับ รอยถลอกขีดข่วนนะครับ ตัวชุดไฟหน้านะครับ เราก็จะเป็นหน้ากากใหม่นะครับ พร้อมกับด้วยนะครับ ตัวเรือนไม้เนี่ยก็ยังคงเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวเรือนไม้เดิมนะครับ เปลี่ยนหน้ากากใหม่นะครับ พร้อมด้วยสติกเกอร์สีสวยๆเองนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จำหน่ายกันอยู่ที่ราคา 100,000 นะครับ 39,300 บาทนะครับ ตัวนี้สามารถดาวน์ได้ผ่อนได้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็แอดไลน์เซลมาได้นะครับ หรือจะ inbox เข้ามาที่เพจ Kawasaki Phetchabun ออมมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ ลูกค้านะครับที่รับชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับเพจของเราด้วยนะครับ โอเค วันนี้เซลล์ก๊อฟก็มารีวิวตัวนี้นะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเซลล์ก๊อฟก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ